สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับกับสีกายผมทดสอบผู้คุยจาที่เกี่ยวข้องกับสื่อน่าสนใจนะครับเป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมเด็กดีแย่ครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับในช่วง3ตอนแรกเลยครับผมว่าอนิเมะมีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50 50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับโอเคครับนี่ของการพูดคุยอนิเมะนะครับผมในซีซั่นสปริง 2025 นะครับผมก็กำลังเข้าสู่ช่วงครึ่งทางแล้วครับเพราะซีซั่นนี้รู้สึกจะพูดคุยกันประมาณ 25 เรื่องนะครับถือว่าเยอะไหมเยอะนะครับเยอะมากจริงๆนะครับก็เข้าสู่ครึ่งทางใน EP ต่อไปนี้นะครับผมแต่ก็เราจะพูดสรุปว่าการซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจนะมากมายเลยแต่เรื่องที่เรารีวิวแรกๆอ่ะ12 เรื่อง 11 เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่อยู่เรื่องแบบกลางๆกับโอเคสักส่วนใหญ่มากกว่าอาจจะมองเป็นซีซั่นที่ธรรมดาอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่นะแต่ว่าผมเชื่อว่าเรื่องหลังจากนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ดีเลยอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะโดยเฉพาะเรื่องที่แล้วเนี่ยแหละแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจดีแต่ก็นับว่าเป็นซีซั่นที่ก็ยังพอมีเมะที่สนุกแบบน่าจะเรียกได้ว่าน่าจะสนุกในที่สุดมากกว่า Winter 25แล้วครับผมแล้วก็ ถ้าเรื่องว่าเทียบกับความสนุกของปีที่แล้วของปี24ผมว่า24สนุกกว่าในมุมมองผมนะแต่ก็นับว่า25ก็มีอะไรน่าสนใจดีแต่ก็เรารู้ว่าเรื่องที่เหลือจะเป็นเรื่องที่ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคครับช่วยกดไลค์ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเชิญนะขอบคุณมากครับสวัสดีตามกันขอฝากช่วยน้องวงการดีด้วยนะครับถ้าคุณอยากสนับสนุนผมนะครับผมมีตรงไหนข้างล่างนะครับผม Super Chat Membership และแต่ละสถานผู้คนนะครับโอเควันนี้อยู่กับเรื่องที่12ครับเรื่องที่12เป็นไม่ใน action adventure fantasy นะครับผม ครับเรื่องราวของนะครับพระเอกเรานะครับผมรักที่ความฝันเป็นนักดาบที่มีชื่อเสียงอยู่ในชนบทนะครับผม มีสอนผู้คนมากมายนะครับผมแล้วก็จนนะครับผมหนึ่งในลูกศิษย์นะครับที่กลายเป็นผู้บัญชาการกองทัพอัศวินนะครับผมได้ชวนมาเขาเป็นอาจารย์แล้วก็เขาได้พบลูกศิษย์เขามากมายนะครับจากหลายอาชีพและการเรียนรู้จากเขาเขาก็ว่าเป็นซีรีส์เรื่องราวในแอคชั่นนะครับเรื่องราวการเดินทางของอาจารย์พระเอกเราที่เป็นอาจารย์เนี่ยที่มาช่วยมาดูแลลูกศิษย์ปัจจุบันเนี่ยเราว่าเป็นซีรีส์น่าสนใจดีนะครับผมโอเคก็ไม่เสียครับอะไรเนี่ยไม่เสียครับเราจะพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่า โอเค Katainaka no Ossan Kensei ni Naru ครับผมในชื่อไทยปรมาจารย์ชั้นเซียนมาตบเกณฑ์ถึงเมืองคุงเป็นครูสอนดาบที่บ้านนอกอยู่ดีๆก็มีพวกลูกศิษย์ที่ได้ดีมาซื้อผมทุกที่ครับผมโอเค ชื่อโคตรยาวเลยคือชื่อ Katainaka no Ossan ก็จบแล้วแล้วก็ตัวของ Kensei ni Naru ก็พอแล้วมึงเอาชื่อไทยมันยาวๆแสดงว่าตัวของในโลกเวลไทย LC ไทยบ้านเราชื่อยาวมากเลยใช่ไหมตามนั้นนะผมก็อ่ะปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนนะครับผมดาบเซียนเราอาจารย์ชั้นดาบเซียนเราก็ มาพูดคุยกันกับเรื่องนี้รอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำให้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับผมถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมถ้าเป็นเรื่องนี้นะเราสามารถดูแบบลิขสิทธิ์นะครับในบ้านเรานะครับก็จะมีกันทั้งหมดที่เดียวนั้นอันนี้นะครับก็จะมาบอกกันว่ามีแค่ที่เดียวนั้นนั่นคือตัวของPrime Video นั่นเองครับผมตัวของ Prime Video ซีซั่นนี้รู้สึกว่า Prime Video จะเอาอนิเมะเข้าไปก็พอสมควรเลยนะที่เป็น Exclusive ของตัวเองนะครับผมก็จะมีตัวของ ไม่รู้จะเป็น IG ควักเนาะนะครับผมแล้วก็มีตัวของ เรื่องนี้นะครับผมและเรื่องนี้ก็พิเศษอย่างนึงคือเรื่องนี้มีพากย์ไทยด้วยก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามนั้นโอเคก็ขอบคุณมากสำหรับตัวของ Prime Video ในวิทยาศิษย์เราดูกันนะแต่ว่าอันนี้ก็รอดูกันนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเค เอาละนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเราพูดถึงความคาดหวังเลยนะ คือความคาดหวังของซีรีส์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากมายขนาดนั้นนะเพราะรู้จักว่าผมเชื่อว่าเป็นซีรีส์ที่มันอาจจะเป็นซีรีส์แนวแอคชั่นกับอาจารย์ทั่วไปที่อาจจะมีความน่าติดตามอะไรต่างๆมากมายอยู่บ้างแต่ว่าผมไม่รู้กันว่ามันจะพอเป็นซีรีส์ที่มันสามารถติดได้น่าติดตามมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่สามารถทำได้ดีแล้วแต่เรื่องราวมันก็เป็นเรื่องราวอาจารย์มาตบเซียนอะไรก็ตามแต่ผมสิ่งที่ผมกังวลคือเรื่องคุณภาพงานของ โซโลนี้ที่เราแบบเราไม่รู้เราจะคาดหวังกับมันได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันแล้วก็ต้องดูเรื่องคุณภาพของมันนะเนาะก็คือตัวของ Passione กับอายาบุสะฟิล์มนะครับผมก็ Passione นี่ทำงานต่อเนื่องกันทุกซีซั่นเลยนะถ้าเป็นซีซั่นที่แล้วก็จะเป็นอิชูล่านะ ซีซั่น 4 เป็นโดดเดี่ยว สปริงกับซัมเมอร์เป็นตัวของสไวน์วูฟเนาะ Winter อิชูล่า Fall เป็นอะไรนะไอมหาลัยผู้พิทักษ์อะไรนะตามมากมายคือทำงานต่อเนื่องกันอะซึ่งต้องพูดว่าโซนนี้เป็นโซนที่มีเรื่องปัญหาภายในเกิดขึ้นก็คือทีมงานล้นทีมงานไม่พอแล้วทำงานล้นต่อเนื่องซึ่งผมไม่รู้ผลกระทบมาเชเน่เป็นไงบ้างแต่ว่าเราดูผลงานที่ผ่านมาจะรู้ว่าดีมันเกิดอะไรขึ้นยกเว้นสไปวูฟนะครับผมแต่ก็อ่ะเราดูเรื่องนี้อย่าเป็นเรื่องที่ทำไม่ดีก็ได้นะเพราะได้อาสาฟิล์มมาช่วยนะครับตามนั้นแหละโอเคมา ส่วนตัวของผู้กำกับคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคือตัวของคามชามิอากิโอะนะครับจากซีรีส์โชเดนโนเคน2018แล้วก็ในระเบียบพิชิตต่างโลกนะครับผม ส่วนคนอีกคนหนึ่งนะครับผมก็มีตัวผู้ช่วยกำกับมี2คนนะครับวาชิมาซารุนะครับโกโกโนโซมินะครับผมส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็คือตัวของโอกาดะคุนิโกะซึ่งเป็นคนเขียนบทนะครับผมจอมาเกิดใหม่มาไล่ผู้พิทักษ์นะครับประจำดัดเซียนมาตบเกมเมืองกรุงนะครับผมแล้วก็ในผลงานใน2เรื่องล่าข้างหน้านะครับในผลงานที่หลังจากนี้จะมีมานะครับก็คือตัวของ บันทึกอวสานต่างโลกนะครับผมแล้วก็ถึงเป็นนักฆ่าแต่กูไงฆ่าก็เท่กว่าผู้กล้านะครับผมก็เราดูกันว่า2เรื่องที่เหลือเป็นไงบ้างนะครับก็เป็นผู้กำกับที่คนเขียนบทที่เคยแบบเขียนบทมาแค่เรื่องเดียวนะคือจอมาเกิดใหม่เนาะแต่ก็ต้องรอดูว่าผลงานของเขาจะเป็นยังไงบ้างกันนะครับโอเคมา เราพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมเรื่องนี้นะครับ3ตอนแรกซินี้ยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับโอเคมาพูดถึงเรื่องย่อนะครับบีดกาเดไนท์นะครับผมละทิ้งความฝันเป็นแม่ดาบที่มีชื่อเสียงในชนบทนะครับผมสอนผู้คนมากมายนะครับผมมีอะไรต่อนะสอนคนมากมายนะครับแต่ว่าก็ด้วยค่าตัวเองก็เป็นแค่ลุงบ้านนอกนะครับผมจนอาริเซียนะครับผมอาริเซียอะไรนะหนึ่งในลูกศิษย์ที่กลายเป็นผู้บัญชาการกองทัพอัศวินแห่งอาณาจักรนะครับผมทั้งที่อายุน้อยนะครับ มีน้อยๆได้ชวนเขาเป็นอาจารย์นะครับเขาได้พอลูกศิษย์เขาบอกมาจะได้ดีจนตนหลายอาชีพนะและกับการเรียนรู้จากเขาได้หนึ่งครับผมก็ได้ว่าเป็นซีรีส์เรื่องราวที่มีความน่าสนใจดีนะครับผมโอเคมาอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็รอดูกันนะปราจับแต่ชัดเซียมันตบเกมถึงเมืองกรุงนะครับผมเรื่องนี้คะแนน3ตอนแรกเป็นไงบ้าง MAL นะครับอยู่ที่ 7.30 นะอยู่ในเกณฑ์ที่ก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะอันนี้ DB ครับอยู่ที่ 5.34 ครับเกณฑ์ธรรมดาธรรมดาเลยนะตัวของอลิสครับผมอยู่ที่ 69% ครับเกณฑ์เฉยๆและเรื่องนี้ก็รอดูกันว่าคุณภาพหลังจากนี้ของซีรีส์นี้จะยังไงบ้างนะครับผมโอเคซีรีส์นี้ยังไม่บอกจะบอกจำนวนตอนที่ชัดเจนแต่ก็ต้องรอดูเลยนี้นะครับอีกประมาณไม่กี่ตอนนะครับรอดูกันเป็นไงบ้างแต่เชื่อเลยว่าน่าจะเป็นโคเดียวแหละ น่าจะโคเดียวแหละไม่น่าทำสองมั้งเพราะว่าเจเน่ก็มีคิวไปทำอย่างอื่นอยู่นะที่เป็นแผนว่าเช่นเซเลบ2เนี่ยแต่ไปบูภาค2เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ โอเคมา เรื่องนี้ จากชัดเจนมาสู่เกมเมืองกรุงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งในผลงานพัชเชอร์นี่ที่ผมว่าบ้านเราน่าจะรอคอยพอสมควรแหละแต่เพียงเนื่องจากว่ามันอยู่แค่ Prime Video เท่านั้นเลยทำให้แบบเรื่องนี้กระแสอาจจะดูตกลงไปบ้าง ตกลงไปบ้างอันนี้ผมก็พอที่จะเข้าใจกันดีนะครับผมตามนั้นแหละแต่ว่าอาจจะเป็นซีรีส์ที่แบบอยู่แค่ที่เดียวแต่มันก็เป็นซีรีส์ที่สามารถมีคุณภาพที่ ยอดเยี่ยมได้มันก็ทำได้ใช่ป่ะตามนั้นนะครับผมอ่ะ เรื่องนี้เป็นไงบ้าง ผมว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ ความน่าเสียดายของผมอย่างหนึ่งคืออะไรไหม คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำโดยพัชเชอนี่ แล้วอ่ะผมอ่ะไปดู feedback มาจากตามคอมเมนต์ของเพจอนิเมะอะไรก็ตามเช่นแบบเพจของตัวจีนำหน้าที่เขาชอบลงข้อมูลเมะพูดถึงเมะเรื่องนี้แล้วเขาพูดคุยสั้นๆอ่ะ เขาจะพูดปัญหาอย่างหนึ่งคือ ตัวของซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เนื้อหาตัดพอสมควรเลยแล้วก็ซีนแอคชั่นไม่สนุก เพราะว่าถ้าเขาพูดอย่างนี้แสดงว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เน้นแอคชั่นเว้ยซึ่งผมดูการนำเสนออะไรก็ตามผมว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เน้นแอคชั่นจริงๆเว้ยแล้วผมก็เห็นว่ามันก็เป็นอะไรต่างมากมายคอมเมนต์บ่นอะไรต่างว่าไปอ่านมังงะดีกว่ามันงานแอนิเมชันมังงะหรือแอนิเมชัน novel มันดีกว่าแล้วบอกว่ามังงะของงานมันไอ้นี่มากเลยนะซึ่งผมก็ไปดูลายเส้นมันก็บอกว่ามันก็ดีเหมือนกันนี่หว่าอะไรตามแต่ว่า ทำไมอนิเมะ มันถึงธรรมดาขนาดนี้ มันธรรมดาเลยครับ แต่มันไม่ห่วยนะ เพราะจริงๆแล้วมันยังไม่มีเนื้อเรื่อง bullshit นะบอกไว้ก่อน มันยังไม่ห่วยนะครับผม แต่ว่ามันได้แค่เนี้ย คือเท่าที่ผมได้ดูมาปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเขาเข้าใจดีเพราะงบมันน้อยเว้ย แต่เรื่องงบน้อยเนี่ยผมพูดเสมอเว้ยว่ามันคือข้ออ้างอะ เพราะว่าเรื่องงบน้อยงบกลางๆอะไรต่างมันสามารถเป็นซีรีส์ทำได้ดีไหมได้ The Fable มันก็เห็นมาแล้วนี่หว่า Fable มันดีแล้วเพียงแต่ว่างานมันชัดมันตายอะตามนั้นแหละ แต่ด้านของเนื้อเรื่องซีรีส์เนี่ยผมว่าศักยภาพมันอะมันเป็นซีรีส์ที่สามารถแบบ <coughs> ไปได้ดีได้อะไรก็ตามอะ แต่เพียงแต่ว่าแอคชั่นพันเชอเน่ทำสอบตกอีกแล้ว ทั้งที่ว่าซีรีส์นี้อะโซโลพันเชอเน่เคยทำงานแอคชั่นดีกว่าเรื่องนี้มาแล้วนะ ผมไม่อยากพูดแล้วกันไอ้เรื่องต่างโลกที่เป็นในฮาเลมอ่ะ อันนั้นก็พอโอเคกว่านะ แต่ทำไมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เน้นแอคชั่นง่ายที่สุดอะเข้าใจดี แต่เรื่องนี้งานแอคชั่นด้อยมากทั้งที่ว่าพันเชอเน่ก็มีศักยภาพการทำงานแอคชั่นมาพอสมควรไม่ใช่เหรอวะอิชูล่าอย่างเงี้ยคือมันก็ทำได้ไม่ใช่เหรอคุณคือถ้าคุณนะทำได้เว้ยคือมันก็ทำได้แต่งานงบประมาณเราเข้าใจดีแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ พาเชอร์เนี่ยโซโลพาเชอร์เน่ทำงานไม่อะไรเราพอได้ชมได้เสมอก็คือเรื่องดีไซน์ตัวละครมันดีไซน์ตัวละครหญิงดีมากอันนี้จากใจผมเลยดีไซน์ตัวละครหญิงมีเสน่ห์จนผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นอยู่ในโลกนั้นนะผมแบบจะม้วยจะเอาลูกศิษย์เป็นเมียทั้งหมดทั้ง4คนเลย <laughs> หยอกเพราะมันดีจริงดีไซน์ตัวละครอะไรต่างคือมันเป็นเสน่ห์ของพาเชอร์เนี่ยแหละที่ดีไซน์ตัวละครสาวๆแม่งโคตรมีเสน่ห์เลยก็มันก็ได้ผลพวงมาจากรีวิวสายหื่นกับไอ้ฮาริมต่างโลกอ่ะมันก็ได้ผลพวงตรงนั้น High School DxD อ่ะก็ดีไซน์เอาเรื่องอยู่ดีไซน์หน้าม้วยอ่ะตามนั้นนะครับผมแต่ว่าแบบสไปซ์วูฟด้วยนะแต่ว่าแบบ คือเราสนดีไซน์เดียวไม่ได้เราต้องสนเรื่องราวเว้ยคือเรื่องราวออกมานะเราก็พยายามเห็นว่าตัวของพระเอกเราเป็นคนที่เก่งกาจไม่แค่ไหนก็ตามแต่ซีนแอคชั่นอ่ะมันดูแล้วเราเห็นแล้วว่า เหมือนอาจารย์ไม่ได้เป็นคนที่เก่งกาจมากมายขนาดนั้นแต่ที่ว่าในเรื่องมันนำเสนอมาแล้วว่าไอ้ตัวของบิลแหละไอ้ตัวของพระเอกเราน่ะแม่งเป็นคนที่เก่งกาจเว้ยแต่งานแอคชั่นพยายามมาเสนอคือ เหมือนมึงก็คนธรรมดาฝีมือสูสีกับไอ้พวกนั้นนี่หว่าเพียงแต่ว่าแบบมึงมี skill สักอย่างเลยแล้วแบบปลุกแล้วก็จบตายแค่นั้น มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเห็นความเก่งกาจหรือความเทพของตัวพระเอกขนาดนั้นอ่ะคือเข้าใจอยู่ว่า skill อะไรต่างของตัวพระเอกเราพยายามเสนอมาแต่ว่า มันน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้หรือเปล่าหรือแอคชั่นดูมาเสนอเนี้ยแต่แอคชั่นคือแบบ มันก่อยไปเลยจนแบบน่าเสียดายอ่ะจนน่าเสียดายด้านของเนื้อเรื่องที่คนปูมาด้วยอ่ะเพราะจริงๆแล้วเนื้อเรื่องทั้ง4คนอ่ะผมว่าน่าติดตามเลยนะกับเรื่องราวในอดีตว่าเฮ้ยแต่ตัวละครเจออาจารย์แล้วเราจะดียังไงต่อตามแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าในปัจจุบันนี้ซีตัสเป็นยังไง คุณนี้เป็นยังไงเอ้ยตัวของซีตัสด้วยงานไม่ใช่ก็สวยไหมตัวของสุริยาเป็นยังไงตัวของฟิเซลเป็นยังไงอะไรก็ตามเราจะรู้เรื่องราวในปัจจุบันแล้วว่าเขาเป็นยังไงบ้างแต่ในอดีตนะตอนเนี้ยเราก็พอรู้เรื่องราวบ้างเช่นตัวของอารูเชียหรือตัวของคนรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบอารูเชียไม่ใช่อารูเชียกับตัวของสุริยาเลยที่เราพอจะรู้เรื่องหาบ้างแต่เรื่องราวบางตัวละครก็ต้องรอดูเป็นไงบ้างมันเห็นเรื่องราวแค่ feedback เฉยๆแต่เรื่องราวที่พวกเขาพยายามเสนอผมว่าสามารถปูให้เรารู้สึกดีกับเนื้อหาติดตามในอดีตว่าพวกเขาเป็นไงต่อแต่เรื่องราวปัจจุบันผมไม่ทราบว่ามันจะปูให้เรารู้สึกมีเสน่ห์มากแค่ไหน แม้กระทั่งเอาตัวละครเช่นแบบ ลูซี่ไดมอนด์มาแบบโอ้ตัวละครดีไซน์นี้แบบโนริมันน่าโม่ยอะไรก็ตามแต่ว่าในด้านของการเสนอเรื่องราวผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ตัวละครหนึ่งที่มาให้ตัวอาจารย์ตกไปเฉยผมว่าเรื่องราวของมันน่าจะมีอะไรต่างๆที่มัน <coughs> แบบ ทำได้ดีมากกว่านี้ในความแบบ รู้สึกผมนะเพียงแต่ว่าซีรีส์นี้ ก็เผชิญในมือไม่ถึง เธอแล้วว่าแอคชั่นน่ะมันเป็นตัวชูโรงที่สุดเว้ยแต่มันมือไม่ถึงไอ้ความ adventure ความเป็นแฟนตาซีของมันอ่ะมันได้อยู่แล้วเว้ยเหล่าสี่ตัวละครสาวที่บอกมาแต่พล็อตของมันอ่ะมันมีทรงความเป็นฮาเลมอยู่นะถ้าคุณสามารถเล่าเรื่องได้แต่ว่าก็ไม่รู้เรื่องราวของอาจารย์เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะเพราะว่าไอ้ตัวของไอ้ลูกศิษย์ที่มันโผล่มามันมีทรงที่จะล่ออาจารย์กันหมดเลย <laughs> ตามนั้นนะครับผมแต่ว่าก็ประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของปราจารย์เซียมตบเกมเมืองกรุงนะสำหรับผมมองว่าธรรมดาเลยเพราะแอคชั่นตายเลยครับแอคชั่นไม่ดีเลยตามนั้นครับสรุปก็กลางนะโอเคครับส่วนด้านของนักพากย์นะครับพากย์ได้ในหมดทุกตัวละครครับ เพลงเปิดเพลงปิดอ่ะผมว่าผมเฉยๆมันเลยนะถึงแม้ว่าเพลงปิดจะร้องด้วยฟอร์ที่เคยร้องเพลงไอ้นารูโตะอ่ะ We are Fire เนี่ยเคยร้องตรงนั้นแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมไม่จดจำเพลงนี้เลยอ่ะส่วนซองประกอบตรงนี้ก็ได้คนซองประกอบเดียวกันกับหลงรักสอนบนนะแล้วก็อะไรเรื่องอะไรนะ บูชิเกเระซอมบี้อาสกาอย่างเงี้ยคือแบบหรือจิโร่คุโจอย่างเงี้ยมันก็เคยทำมาก่อนแต่ว่านารูโตะด้วยนะคนซองประกอบนารูโตะแต่ว่าซองประกอบเรื่องนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมโอเคส่วนแนวสามตอนแรกของซีรีส์ Katainaka no Ossan นะครับผม Katainaka no Ossan นะเป็นแนวแอคชั่น adventure แฟนตาซีนะครับผมกับเรื่องราวของตัวของเคเบิลนะไปอยู่ในชนบทสอบผู้คนนะครับผมจนตัวของอาจารย์ตัวของลูกศิษย์เรานะครับผมก็ได้มาอยู่กับอาจารย์แล้วก็ชวนไปเป็นอาจารย์เขาได้พบกับลูกศิษย์เขานะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องราวการเรียนรู้ที่ผมต้องรู้ว่าเรื่องราวของอะไรจะดียังไงต่อเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องราวแค่ตัวของพระเอกเราไปสอนหนังสือแล้วก็มีตัวละครมาโผล่ให้พระเอกตอบผมว่ามันไม่มีมิติมันไม่มีเสน่ห์เลยผมว่าเรื่องราวของมันน่าจะมีการขยายความในโลกใบนี้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้แน่ไม่ใช่แบบเป็นแนวลูกศิษย์มาจะหล่อยอาจารย์อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะฉันอ่ะผมว่าเรื่องราวมันน่าจะมีกว่านี้แล้วก็แอคชั่นน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ตอนนี้คือจืดไปหมดเลยครับตามนั้นแหละไม่ไหวจริงๆนะโอเคครับเรื่องนี้5คะแนนจากผม คือมันน่าจะทำให้ดีมากกว่านี้ในช่วง3ตอนแรก4ตอนแรกนะงานแอนิเมชั่นมันเป็นสิ่งที่คนเขาบ่นที่สุดเมื่อที่ผมเห็นมาทั้งที่ว่าโซโลสไปเจอเนี่ยศักยภาพมันก็ไม่ได้เป็นโซโลห่วยนะเว้ยเพียงแต่ว่าจะมีความ black comedy บ้างตามที่เขาพูดกันมานะแต่แบบ เฮ้ยคุณก็เป็นโซโลที่คุณไม่ได้งานห่วยนะเว้ยงานแอนิเมชั่นของคุณเอาเรื่องไงเพียงแต่ว่าเรื่องนี้ทำไมงาน 3D คุณไม่เนียนซีนต่อสู้คุณไม่ได้เรื่องผมไม่เข้าใจคุณเหมือนกันว่าทำไมคุณไม่ใส่ใจเท่ากับเรื่องอื่นที่คุณเคยทำก็แง่งบน้อยคุณเลยไม่ใส่ใจเด็กอย่างเงี้ยวงการนี้มันห่วยไงคุณไม่ใส่ใจเหี้ยอะไรสักอย่างแล้วก็ทำให้งานมันเละไปด้วยอนิเมะดีๆนิยายดีๆมังงะดีทำพังมันกี่เรื่องแล้วครับ ตามนั่นแหละพอเชยเน่น่ะทำพังมันกี่เรื่องนะไอ้เรื่องนิยายดีๆมังงะดีๆอ่ะทำพังกี่เรื่องแล้วครับอาจารย์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พระเชยเน่ทำพังเหมือนกันแหละนี่แต่ว่า3ตอนแรก2ตอนแบบ3ตอนสุดท้าย2ตอนอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่มันก็ไม่ช่วยซีรีส์นี่มันดีมากกว่านี้หรอกครับตามนั้นแหละโอเคอ่ะอาจารย์เดี๋ยวจะเซียนมาจบเกมมังกรครับผมให้คะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมครับปงครับถามแนะนำไหม ผมแนะนำให้คุณลองดูก่อนถ้าคุณชอบก็ตามนั้นแต่สำหรับผมไม่แนะนำครับตามนั้นสามแค่นะครับแค่3ตอนแรกนะต้องรอดูตอนหน้าอาจจะดีขึ้นก็ได้นะโอเค Katainaka no Ossan ครับ Kensei ni Naru ครับปรมาจารย์ดาบเสียมาตบเกมเมืองกุ้งนะครับเป็นครูสอนดาบที่บ้านนอกอยู่ดีๆก็มีพวกลูกศิษย์ได้ที่ได้ดีมาตื้อผมทุกทีครับผมตามนั้นผมให้5 เต็ม 10ใน3ตอนแรกครับผมโอเคจบแล้วสำหรับการพูดคุยอนิเมะในวันศุกร์นี้ครับกับรายการสาวตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับถ้าชอบตัวติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมก็เลยจะเป็นงานแล้วก็ติดตามชมโอเคสวัสดีครับพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย